อากาศหนาวจริงๆเลยทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม ทั้งสองป้าเม้าสวัสดีจ้าพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย ทักทายอยู่ทุกหมองทุกบอนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทั้งต่างประเทศ ทาง ยู เอส เอ ทางเยอรมันทางเกาหลี ทางแคนาดาทางไต้หวัน ทางไซอีกบาท
ทั่วทวีป
ทางฮ่องกง ทั่วโลกเลยทักทายเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้
สบายดีพี่น้อง
คลิปนี้ก็
ว่าจังได้นอ ว่าเฮาว่ามันกบโห
ก้มก็เอาคืนของข่อยเตี้ยเนาะ
เออ
มา ข่อยเตี้ยเออ
เออพอดีพอดี
สิเอาเงิน อย่าเปิดเสียงเด้อลูกป้าถ่ายคลิปลูกหล่ะ
บอส บอสเอ้ย stop เสียงก่อนลูก
สต็อปก่อนลูกหล่ะ
มันหนาวพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมานี่เพิ่นฝากเงินมาให้
เป็นหวัดเป็นไออยู่ ยามค่ำมานี่กิ๊ดกีดกิ๊ดกืด
ให้หลายมื้อแล้วแหละแต่ว่าห้ากะสิเอามาให้เคยผัก อืม
เงินค่าหยังเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้เงินผ่าเขาป้าเม้า
อ่ะบ่เกี่ยวหยังเนาะบัดนี้
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยซื้อข้าวเด
เอ้อโอ้เนาะ
ร้อยดอลลาร์ซื้อข้าวซอย
อ่า
ป้าเม้าแจกไปแล้วแล้วข้าว แต่ก็ยังบ่เบิดดอกยังค้างอยู่เดี๋ยวป้าเม้าสิเอาไป เอาเก็บไว้อยู่
เหลือสองสอบ นะฮะนะ
บ่ฮอดซองดอกเป็นมันเป็นข้าวสารแล้ว
แน่ก็สองสอบให้เขาสามแบ่งกันไว้เนาะ
<laughs>
บ่สิว่าแนวใดซะ
ยังก็ตามอยู่นะฮะแหละเนาะ อันนี้ก็จะจ่ายค่าของ เคยเฒ่า
หลายปานนั้นบ่
หลายหันแล้วทั้งหมักอื้อทั้งค่า จ่ายพัก สามพัน
อืม
สามพันกับสามสิบบาทค่าของเจ้า
อืม อ่าขอบอกขอบใจหลายเด้อ
เลือกสามสิบบาท
เอื้อยมานี่แต่ว่า
เอา เอ้ยมานี่
สามสิบบาทบ่เนี่ย
ให้ไปสี่สิบบาทเลย
โอเค thank you very much
เรือหาเรือหาปลาเมาเอาได้พี่น้อง
ที่เหลือป้าเม้าเก็บ
แมนเพราะว่าเอื้อยเพิ่นมีแนวสิเอาไปให้เฮ็ดอยู่
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆเฮงๆปังๆเด้อตลอดปีตลอดไปสาธุ
เฮาคือตั้งกล้อง เหงี่ยงเนาะ
เออมันเอียงนิดนึง
อ่ะ ให้กว่าสิลงสูงลงเหว
อืมโอเค ตรงเลย ตรงเป๊ะอันนี้สูงเกินไป
เออ
อ่ะ
ให้กว่าสิลงสูงลงเหวพี่น้องเอ้ย
อ่าโอเคบัด
ขอขอบอกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปไปมากก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเด้อ ทั้งเอื้อยมานี่ทั้ง ยู เอส เอ พี่น้องแล้วก็ เงินนี่เอามาแต่หลายมื้อแล้วล่ะเอามานำบ่าวแพงเนาะขอบใจทั้งบ่าวแพงที่ เอาเงินมาให้เนาะขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งเช่นเดียวกัน
เพิ่น อ่าเพิ่นผู้เป็นธุระให้
แม่นเพิ่นก็ไปเอา ทางเอื้อยเพิ่นซื้อไก่เด้
อืม
ซาวโตบอกกับซื้อผัก
อ่าโต
ผู้เด้ไปซอยงานนั่นซบพอโฮมบ่
อืมอืมอืม
ก็เสร็จสิ้นไป ทางเฮาก็เสร็จสิ้นไปตั้งดนแล้วล่ะ แต่มักอื้อผู้เด้
อืมอันนี้ แต่เหิงได้เนาะบักอื้อ
<laughs> แต่เฮิงแล้วบักอื้อบักอื้อแต่เดือนเก้า
จนลืม <laughs> ไม่อยากว่าแล้ว
เฮิงก็บ่เป็นหยัง
จน จนเพ้อว่าลืมบักอื้อมีอยู่บ่วะ
กับเงินกับกับที่สาวแพงซื้อผักไปซอยงานนี่เด้
อืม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 
สาวแพงจ่ายค่าผักก่อนเพราะว่าบ่อยากค้างค่าเจ้า
อืม
อ่า
แม่นแหละ
เดี๋ยวเอื้อยฝากมาให้บ่ยาก แล้วก็สาวแพงจ่ายค่าผักไปโฮมกันพอดีเป็น
อืม
โอ้ยแบตข่อยสิเบิดล่ะ
ที่สร้างเนี่ยเนาะอ๋อมืดคือแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> แบตข่อยสิเบิดพี่น้องเอ
อ่า ขอข้อบคุณอีกครั้งนะครับ
ย ขอขอบมกขอบใจหลายๆเดี๋ยวข่อยสิไปเว้าต่ออยู่ไปสากแบตซะก่อน เบิดมืออยู่น้ำร้านมือนี่
อ่า อืม
เบิดมือ
บ๊ายบายเด้อเอื้อยเด้ออยู่ดีมีแห้ง
<laughs> เบิด
รวยๆปังๆเด้อ สบายด
ติดตามชีมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าอีกหนึ่งร้อยนี่สิไปทางใดเงินเงินทั้งเบิดนี่สามร้อยเด้อสามร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญแต่ว่าเพิ่นธนาคารเพิ่นเอาเงินกีบให้ร้อยร้อยเหรียญเนาะก็เป็นค่าข้าวปลาเมา
เออ
ขอขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ โอ้ยแบตก็สิเบิดสิเมื่อเติมแบตจังสิจังสิถ่ายต่อไปอีก <laughs> อยู่กับร้านเบิดมื้อบ่ได้เอาสายสากแบตมามื้อนี่เผาห่านเคยเถาลงไปเฮ็ดวัด
สายสากเพื่อนก็มีอยู่
บ่ได้ซอกหาเบิ่งยังว่ามัวแต่กุบแกงอยู่
เย้
ขอบใจทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
แต่เช้านะ
สบายดี
เพิ่นจริงๆแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ว้ายตื่นแต่เด็กๆพี่น้องเอ้ย
ตื่นแต่ดึกๆพูคือสิเป็นว่าฮู้เรื่องนะพอว่าสิไปรับแม่บ่ยักจะว่านอนก็บ่รับ
<laughs> นอนจนว่าหลับบ่ สายหามอ้า คือลูกแต่เด็กแต่ลูกสบายดี
ไปดี
สวยหน้าอยู่บ่ลูก
ช่วยหน่อย
ลูกสิไปไส
ผีไปเที่ยว
ลูกสิไปเที่ยว เออสิไปเที่ยว คลิปนี้พา เบิ่งพาส้มหับข่าวดีนะพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ สีแจง รายละเอียด <laughs> มันดนมันนานมาสีแจงน้ำหลัง เอื้อยมะนีทาง USA เพิ่นฝากเงินมาให้ แต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็ว่าป้าเม้ากะซ่าเนี่ยตามคลิปเนาะพี่น้องเนาะอยากให้แล้วไปทีละเคสละเคสไป หักกันแล้วไปของเอื้อยบีพวงเนาะ แล้วก็ของเอื้อยมะนี ทาง USA ก็แล้วเหียบห้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาให้ค่าข้าวแต่ก็เหลืออยู่ได้ เหลืออยู่เหลือก็ละกะ ค่าข้าวนั้นหนึ่งร้อยเพิ่นว่า แต่ก็ มาอันคำนวณใส่กับข้าวป้าเม้านี่เงินเหลือเหลือก็บ่เป็นหยังเอื้อยว่า เอาไปซื้อเสื้อกันหนาวเด้อว่าซะ <laughs> ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ เออ ซื้อเสื้อกันหนาวเพิ่นว่า กับอันส่วนที่เหลือของสาวแพงกับป้าเม้าสามร้อย เพราะว่าใส่อันนี้สาวแพงก็ ใส่ค่ามักอื้อค่าจ่ายค่าพักให้เบาเอื้อแน่ ก็พอดีสามพันสาม สามพันสามพันกับสามสิบบาทแต่ว่าให้คือเท่าไปสี่สิบบาท เหลือหากะ ป้าเม้าสิเอาไปเติมใส่เสื้อกันหนาวหั่นล่ะพี่น้องเนาะ เงินก็จับประติดประต่อได้พี่น้อง จับบักอูดไปใส่บักแอด
ว่าสิตีห้าว่าหกโมงเลย
เอ้ยบ่เป็นหยังหกกะย่างมันก็ว่าใส่ข้าวบูชมบูชาแล้วจังไปเด้อเอ้ยว่าซะ <coughs> เฮาขี่รถไปกัดชั่วโมงกว่าก็ฮอดแล้ว ให้ป้าดำมาอยู่เฮือนท่า มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามื้อสิเดินทางเนาะ สิเดินทางไปหาบสาวแพงแต่ว่าต้องไปแต่เช้า เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางบ่ต้องฟ้าวต้องฟัง คอยไปคอยมาทางมันบ่ดีเด้ ก็ขอขอบมกขอบใจโอ้ยบ่ใช่แอวบ่มีบ่จังเอาเสือกฟางมัดใจแม่นเฮ็ด บาดนี่ เฮ็ดขี้หายถ่ายเปหูเลกออกยาใหญ่
พ่อกระเทินส่ง
โอ้ย ขออวยใส่ให้พรเด้อทั้งเอื้อยมณีทั้ง ยู เอส เอ ที่ เบิ่งแย่งน้องตลอดมาแล้วก็เอื้อยอีกหลายๆคนเนาะ ที่ดูแล ให้ช่วยเหลือในความเหมาะสม แล้วก็ยามจำเป็นแล้วก็ยามเหมาะสม
เตรียมตัว
ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญขึ้นรถก่อนบาดนี้ โอ้ติบเขากระถอยตั้งสองติบ อ้าวป้านั่งทั้งปีบังคับนั่งทั้งหน้า นั่งทั้งหน้าน้ำพ่อบ่ลูก
โอ้ยไปนั่งน้ำปลา
ป้าบ่ได้ไปนั่งทั้งหน้าเนาะ
นั่งข้างหน้า
เอ้ย มาทั้งปีเลย อ่ะ มาลูกมา เอาคลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนั่งล้างน้ำปลาลูก ไปเลย นั่งล้างไป
เออเออเออนั่งหักกันนั่งพอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขในการกระเบิ่งกระส้มคลิป สำบายดี